อย่าเอาความล้มเหลวของคุณแค่ครั้งเดียวมาปิดกั้นความสำเร็จของคุณไปตลอดชีวิตนะคะหลายคนท้อแท้หลายคนล้มเลิกตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณลงมือทำแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จมันไปไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่โอเคแล้วคุณก็เลิกไปทั้งทั้งที่คุณรู้ไหมว่าบางครั้งไอเดียนั้นมันอาจจะเป็นไอเดียที่ทำให้คุณไปสร้างรายได้ต่อได้เป็นหลักล้านหลักสิบล้านก็ได้เพราะฉะนั้นอย่าเอาความล้มเหลวครั้งเดียวมาตัดสินทุกสิ่งอย่างที่คุณกำลังจะลงมือทำมันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาหรือเปล่ามันอยู่ที่ว่าคุณตัดสินใจหรือยังว่าคุณต้องการความสำเร็จนั้นจริงๆแล้วคุณแค่หาวิธีการหาแนวทางหาช่องทางหรือหาครูที่เขาสำเร็จไปก่อนคุณแล้วมันจะมีเวที่สั้นลง shortcut ให้คุณไปประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณต้องการนั้นได้แน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณจะล้มเหลวสักกี่ครั้งแต่มันอยู่ที่ว่าคุณทำต่อเนื่องแล้วไปต่อกับมันจนถึงวินาทีที่คุณสำเร็จนั้นหรือเปล่าเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ